สวัสดีครับทุกๆคนครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะไฮ่เลาะนานะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ ว่าข้าวมันเกิดหลายปานใดครับ หลังจากที่เฮาหว่านข้าวนะครับ เห็นบ่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ภูเขาครับ ท้องฟ้าสวยๆนะครับ โอ้ มืดหลายพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ยามเว็น ยามมื้อแลง มาย่างเลาะเบิ่งนาพี่น้อง มาเบิ่งข้าว มดกัด ไปดูกัน ไปดูกันครับ เบิ่งข้าวตรงนี้ นาติดภูครับ แสงตะวันตกดินนะครับ เฮากะขึ้นไปหารถครับ ครับ จบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องบ่าวบอล Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอสวัสดีครับ